รัฐบาลชุดเนี้ยกลัวภาพลักษณ์ตัวเองจะเสียหาย ถึงขั้นออกราชกิจจานุเบกษา ห้ามเสนอข่าวทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว หรือมีเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน โดยบอกว่าห้ามมีการเสนอข่าวเกี่ยวกับความเป็นความตาย อย่างเช่น คนที่นอนตายข้างถนน คนที่ตายคาบ้าน คนที่ป่วยข้างถนนชักดิ้นชักงอ คือห้ามเสนอข่าว เพราะว่ากลัวภาพลักษณ์ของตัวเองเสียหายซะมากกว่า ทั้งๆ ที่ข่าวนั้นเป็นความจริง ไม่มีใครบิดเบือนข้อมูลหรอก คนที่เขาชักดิ้นข้างถนน เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโควิดหรอก แต่เขาโพสต์พยายามบอกว่าทำไมไม่มีใครไปช่วย นั่นอีกกรณีที่จะยกตัวอย่าง แต่ละโพสต์ไม่มีใครบอกว่าป่วยโควิดและชักแบบนั้น ว่าโควิดมันไม่ได้ป่วยและชักขนาดนั้นหรอก จะเป็นคนเมาหรือเป็นคนบ้า แต่การถูกวิจารณ์ที่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวโควิดนี่แหละ มันไม่ได้บอกบิดเบือนข้อมูล ส่วนประชาชนที่นอนตายข้างถนนเพราะเขารอเตียงไงจนตาย ฮะ เขาไม่ได้จัดฉากขนาดนั้นหรอก ใครจะจัดฉากเก่งเหมือนกับรัฐบาลล่ะ ใครจะไปจัดฉากสร้าง PR ให้กับตัวเองเหมือนใครบางคนล่ะ จนทำให้พวกโง่ๆ เนี่ยเชื่อว่าเป็นคนดี ว่าเป็นคนทุ่มเท อย่างนั้นอย่างนี้ ประชาชนคงไม่จัดฉากเนียนขนาดต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาดูหรอก ไม่ได้จัดฉากเนียนขนาดต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาปั๊มหัวใจข้างถนนหรอก ไม่ได้จัดฉากเนียนขนาดว่าต้องเอาโลงศพเนี่ยแบกเข้าเมรุและไปเผา ถ้าขนาดนั้นนะแบบออสการ์ยังแพ้เลย คิดได้ไงว่ามีเป็นการจัดฉาก ถึงขั้นทางตำรวจแห่งชาติเนี่ยออกมาข่มขู่ว่าจะมีการจัดการด้วยกฎหมายโดยปรับเป็นแสน และมีการติดคุกโดยใช้กฎหมายนั่นแหละ เพื่อมาปิดปากประชาชน มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ ฮะ เรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น และส่วนที่มาเสนอข่าวเนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีอีกมากมาย หลายคนที่ไม่ได้ถูกเสนอข่าว เพราะเขารู้อยู่ว่าข่าวในประเทศไทยอ่ะมันถูกจำกัดในการนำเสนอ มันไม่มีสิทธิและเสรีไง ฮะ ที่เขานำมาเสนอเนี่ย แต่ละวันเนี่ย แค่บางส่วน แล้วก็บางส่วนมาจากโซเชียลมีเดียธรรมดา เพราะว่าสำนักงานข่าวต่างๆ ยังไม่กล้าเสนอข่าวทุกคนทุกอย่างทุกเรื่องทุกมุมเลย เพราะไอ้พวกเผด็จการเนี่ยมันควบคุมประเทศอยู่ ห้ามนั่นห้ามนี่ ตอนนี้ก็ตีเนียนโดยใช้ราชกิจจานุเบกษามาอ้าง เพื่อจะจัดการผู้นำเสนอข้อมูลแบบเนี้ย ไม่มีใครบิดเบือนหรอก เท่ารัฐบาลนั่นแหละ ที่บิดเบือนเก่ง โดยการบอกว่าประชาชนจัดฉากเนี่ย ตัวพวกแกเองต่างหากล่ะที่บิดเบือนและสร้างเฟกนิว ไอ้คนสร้างเฟกนิวเยอะแยะ ทำไมไม่เห็นไปจับมันนะ กูก็เคยแจ้งไปครั้งหนึ่ง ก็ไม่เคยมีใครไปจับมัน แต่กับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ที่ไม่รู้อะไรเลย ใช้ชีวิตประจำและนำเสนอเรื่องจริงอ่ะ จะถูกดำเนินคดี นี่คือรัฐบาลของประยุทธ์ จันทร์โอชา ดูเอาเองละกัน วันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ไฟเซอร์ที่อเมริกาบริจาคให้ไทยเข้ามาวันเนี้ย 1,500,000 โดส จับตากันค่ะเพื่อนๆ จับตากันให้ดีๆ จับตาในการกระจายวัคซีนที่โปร่งใสของรัฐบาล ยิ่งไม่ค่อยโปร่งใส ยังไม่ใช่ไม่ค่อย ไม่โปร่งใสเลยรัฐบาลชุดเนี้ย บุคลากรด่านหน้าอย่างต่ำต้องได้ 500,000 โดส 500,000 คน อาจจะมีเยอะกว่านั้นบุคลากรด่านหน้า แต่ขนุนตีให้ 500,000 ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด โรงพยาบาลทุกอย่าง และอีกส่วนต้องแบ่งให้กับประชาชนที่เขามีความเสี่ยงเป็นโรคประจำตัว แล้วก็ป่วย ควรที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ เพราะมันมีคุณภาพ จับตาดูให้ดีครับเพื่อน อย่าให้ไอ้พวกที่สนับสนุนรัฐบาลได้ฉีดตัวนี้ อย่าให้ไอ้พวกที่มันมาพรีเซนเตอร์กับซีโนแวคมาฉีดตัวนี้เด็ดขาด ให้มันไปฉีดซีโนแวคสัก 10 เข็มรอบสะดือของมันเลยนะ จับตาค่ะ ไอ้พวกที่ชอบสนับสนุนรัฐบาล อย่าให้มันฉีดตัวนี้เด็ดขาด ของดีๆ อย่าให้มันฉีดค่ะ มันต้องไปฉีดของพวกที่รัฐบาลจัดหามาให้มัน วัคซีนที่อเมริกาบริจาคเป็นวัคซีนคุณภาพ ต้องได้ฉีดกับคนที่ควรฉีดเท่านั้น ไอ้พวกรัฐบาล พวก สว อย่าให้มันฉีด ไอ้พวกพรรคฝ่ายรัฐบาลก็อย่าให้มันฉีดค่ะ อย่าให้กลุ่มคนที่เคยขอโมเดอร์นาฉีดด้วย มันเห็นแก่ตัว ชายชาติทหารที่เคยขอโมเดอร์นาก็อย่าให้มันฉีดเด็ดขาด บุคคลที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนควรฉีด คนที่ฉีดซีโนแวคแล้วอาจจะต้องพิจารณาหน่อย เพราะมันฉีดผสมไม่ได้ ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะได้ฉีดวัคซีนอีกส่วนหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง พูดง่ายนะ ตอนนี้ความสำคัญอยู่ที่อะไร ท่องไว้ค่ะ ชาติ ศาสนา พระมหาไฟเซอร์ โมเดอร์นา นะจ๊ะ ไอ้สัตว์